สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะโฉมหน้าคนอ่านข่าวคู่พุทธ เปิดโฉมหน้าคนที่มาคู่พุทธ อภิวรรณหลังย้ายช่องใหม่ ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าคนที่มาคู่พุทธ อภิวรรณหลังย้ายช่องใหม่ ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น คนนั่งข้างๆ จะเป็นหุ่นนั่งเฉยๆไหม ทำเอาฮือฮาไม่น้อยเมื่อพุทธ อภิวรรณได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายข่าวและผู้ประกาศข่าว โดยกุมบังเหียนข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ทั้งหมด ซึ่งจะเริ่มปฏิบัติงานและดำเนินรายการข่าวในช่วง prime time หลังวันสงกรานต์เป็นต้นไป ท่ามกลางแฟนข่าวที่จับตามองว่าโฉมหน้าคนที่มาคู่พุทธ อภิวรรณหลังย้ายช่องใหม่จะเป็นใคร ก่อนที่ล่าสุดรายการก็ได้เผยโฉมหน้าคนที่มาคู่พุทธ อภิวรรณหลังย้ายช่องใหม่ ซึ่งนั่นก็คือลูกปัดณัชยาสงวนสุข ขณะที่เพจดังก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า นี่หราคือโฉมหน้าของคนที่มาคู่พุทธขนลุกเลยค่ะ นั่งอย่างเดียว เดี๋ยวก็ดัง หยอกหยอกแฮชแท็กลุยชนข่าวแฮชแท็กอีพิมกิ๊กพุทธ หลังจากนั้นชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่า ถือว่างานสบาย นั่งออกสื่อเฉยๆ ไม่ต้องพูดอะไรมาก นอนฟังข่าว แทบจะยังไม่ค่อยเห็นผู้หญิงพูดเลยจ้า หยอกหยอกคนนั่งข้างๆ จะเป็นหุ่นนั่งเฉยๆไหม คนนั่งข้างๆ ก็จะตอบค่ะ อย่างเดียว เหมือนเพื่อนนะคะ ที่อยู่ช่อง 34 แหละค่ะ นี่ครั้งแรกถือว่าน้องผู้หญิงก็เก่งมากนะ อ่านข่าวเข้าขากันดี คุณพุทธอ่านเยอะกว่าก็ปกติ เพราะเขาเป็นตัวหลัก แต่น้องผู้หญิงก็อ่านได้พอดี ดีกว่าคนก่อนๆอีก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ